สวัสดีครับผมเบจคนเดินป่านะครับผมวันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในป่าแห่งหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับพี่ๆป่าที่นี่เนี่ยก็อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับผมวันนี้ผมก็มากับพี่ผมนะครับ
ครับ สวัสดีครับ จินดาชาแนลนะครับ
ครับผมฝากเข้าไปติดตามพี่ผมด้วยนะครับผมจินดา Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเนี่ยไปนอนแคมป์เก่านะครับที่ผมเนี่ยได้เจอพระธุดงค์กับเพื่อนแดงนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วนะครับผมก็อยากจะมาดูนะครับว่าแคมป์เก่าของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมว่ามันยังนอนได้เปล่านะครับโอเคครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยดีกว่าครับผมครับผมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมแล้วก็พี่ผมเลยนะครับผมไปเดี๋ยวไปกันดีกว่า อ่ะพี่นาไป ทุกคนครับตอนนี้ก็เราเดินมาได้ ครึ่งทางแล้วนะครับผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะ ข้างหน้านี่ก็ถึงแล้วนะครับผม เราเนี่ยเดินมาตั้งแต่เที่ยงแล้วนะพี่จินดา
ตั้งแต่เที่ยงอะ
ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าสภาพเนี่ยยังนอนได้เปล่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับผมถึงละทุกคน
ถึงเหรอ
ถึงแล้วอยู่ข้างหน้านู้น
อ๋อถึงแล้ว
เมื่อก่อนนี้เยอะเอาผ้ายางมากางไว้ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว เป็นเดือนแล้วที่เยอะมาเนี่ย ผมไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วนะครับทุกคน
แคมป์ตรงนี้นะคะเมื่อก่อนนี้น้องเด็กกับเพื่อนๆเขาเนี่ยก็เคยมานอนอยู่นะคะ น้องเด็กบอกว่าเขาเคยเอาผ้ายางมาด้วยแต่ไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่นะคะ
ใช่ผ้ายางหายไปแล้วพี่จินดา
ผ้ายางหายไปแล้ว
นี่ก็จะเป็นแคมป์เก่านะ โอ้ไม่รู้ว่านอนได้ป่ะนะพี่จินดา
ยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะ
ใช่เหรอ
อืม โอเคพี่เด็ก ได้เหรอ
ก็ได้อยู่นะแต่ว่า น่าจะนอนไม่ได้หรอก
อืม
ถ้านอนคนเดียวได้อยู่นะพี่ๆนี่นะครับ
มันก็เก่ามากแล้วนะ
เก่ามากแล้วเนี่ย
ว่าไม่ได้มานานแล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้เจอนานแล้วตรงเนี้ย
อืม
ไม่ได้มานานแล้วตรงนี้ เดี๋ยวต้องผูกเปนอนเดี๋ยวเราต้องเอาออกเนี่ย เอาไม้ออก
อืมเอาไม้ออก
เนี่ยเดี๋ยวต้องผูกเปนอนพี่จินดา
นะต้องผูกเปนอนนะถ้านอนสองคนก็ไม่น่าจะได้ ถ้าคนเดียวนี่ก็ได้อยู่
หรือไม่เดี๋ยวผมผูกเปตรงนี้ก็ได้ ส่วนพี่จินดาผูกนี้เดี๋ยวต้องเอาออก ไอ้พวกเนี้ย เดินมาเชิญลูกวะ
เออ เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยว
นั่งพักก่อนก็ได้พี่จินดาลองขึ้นมาดูดิ
ได้เหรอ
ได้ลองขึ้นมาดู
ไปถึงขึ้นเลย
ยังแข็งแรงอยู่แต่ต้องระวังระวังหน่อย
เฮ้ยได้อยู่นะ แข็งแรงอยู่
ยังแข็งแรงอยู่
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะ
เดี๋ยวผูกเปนอนดีกว่า
ผูกไปนอนดีกว่า
โหนี่ก็จะเป็นป่าไผ่นะครับผมนะเมื่อก่อนที่ผมมานอนกับเพื่อนเยอะใช่ไหมเจอพระธุดงค์
จะพาธุดงค์ด้วย
เจอพระธุดงค์ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยยังอยู่เปล่านะครับผม
อืม
เจอแบบเสียงสวดรอบๆเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรเราเอาไฟฉายส่องเราเจอเต็มๆเลย ไม่รู้ว่าใช่พระธุดงค์จริงบ่หรือว่าคน พี่ FC บอกว่าเป็นเสือสมิงอ่ะ
แบบแปลงกายมาอย่างนี้
เราก็พยายามเดินตามไปแล้วนะแต่ว่า ท่านเนี่ยเดินหนี เราก็พยายามเรียกแล้วแต่ท่านก็ไม่ตอบอะไรเลย ก็วันนี้แหละเราจะมาดูกันนะครับว่า เราจะมาดูนะครับว่าเราเนี่ยจะเจอพระธุดงค์เหมือนรอบที่แล้วเปล่านะครับผม ไปพี่นะ
พักผ่อนนะ
เดี๋ยว เรานั่งพักกันดีกว่า นั่งพักเสร็จเดี๋ยวจะ หาฟืนก่อไฟทำกับข้าวกินแล้วแหละ โอเคครับผมนั่งพักก่อน โอ้อากาศร้อนมากเลยนะตอนนี้ก็ 3 โมงเย็นละ
ใน3 โมงเย็นนะ
เราเดินมาตั้งแต่เที่ยงแล้วนะกว่าจะถึงนะ
อืม เริ่มร้อนแล้ว บรรยากาศดีนะเลยนะ
ใช่บรรยากาศดี
ร่มรื่นเนี่ย
เนี่ยถ้าเรามาต่อเติมเราก็สามารถนอนได้นะ
อืม ถ้ามาต่อเติมใหม่
คืนนี้น่าจะต้องก่อ ไฟไว้ข้างล่าง เพราะว่ายุงเยอะมากเลยที่นี่
อืมเยอะจริงอ่ะ
ยุงเยอะแล้วก็ อันตรายเราต้องผูกเปลนอน
นอนที่สูงหน่อยนะเพราะว่าที่ไม่เคยมาเนี่ยไม่เคยเจอมาใช่ไหม
ใช่ เคยเจอไม่รู้ว่าเราจะเจอท่านพระธุดงค์หรือเปล่านะครับผม
อืม แต่ในป่านี้นี่อันตรายนะเลยนะ
อันตราย เราก็ต้องพกอาวุธมาด้วยแบบมีดอะไรเงี้ยต้องพกติดตัวหน่อย
อืม อืมป้องกันตัว เลย
ไป เดี๋ยวเราไปหาฟืน ก่อฟงก่อไฟทำกับข้าวดีกว่าเดี๋ยวมันมืดไป
เนี่ย
โอเคครับพี่ๆตอนนี้เราก็ได้กิน ข้าวเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่เลยเราก็ได้ผูกเปกันแล้วนะครับผม นี่เดี๋ยวพี่จินดานี่ผูกตรงนี้นะครับผมส่วนผมก็ผูกนอนอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าผมเนี่ยนอนตรงนี้ไม่ได้นะครับผมดูดิพี่ๆมันผุพังหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ต้องบอกพี่ๆเลยนะครับว่ายุงเยอะมากๆเลยนะครับผม นี่กัดผมไปหลายตัวแล้วนะครับ เป็นไงพี่จินดา
สบายอ่ะเรา
อิ่มไหม
อิ่มกะเพราอิ่มมีไข่ตุ๋นด้วยก็มีมาม่าด้วยนะกิน
กับข้าวของเรา ใช่ก็อิ่มท้องไปมื้อหนึ่งนะครับผม นี่เลยนะบรรยากาศ ถ้าผมมาคนเดียวนี่คือวังเวงนะครับผมนี่ก็จะเป็น ป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เลย โอเคครับพี่เดี๋ยวผมแล้วก็พี่จินดาก็ขอตัว นั่งพักนอนพักก่อนนะครับผม อากาศดีมากนะพี่จินดา
อืม
อากาศก็ไม่ค่อยจะร้อนแต่ว่ายุงเยอะ พักเสร็จเดี๋ยวเราจะต้องไปก่อไฟไว้ตรงข้างล่างก่อน ก่อนที่มันจะมืด
อืมอืม
เพราะมันไล่สัตว์ป่าไล่ยุงได้นะ พวกควันไฟเงี้ยมันไล่สัตว์ป่าไล่ยุงได้
นี่ก็น่าจะประมาณ6 โมงแล้ว
6 โมงแล้วพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว
6 โมงแล้ว อืม
พี่ๆครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะครับ นะ บรรยากาศที่นี้เนี่ยก็วังเวงมากเลยนะครับพี่ๆไม่รู้ว่า เฮ้ย พี่นะ ได้ยินเสียงคน
เหมือนคนเดินเหรอ
ไม่เหมือนคนคุยกันอะ
คนคุยกัน ไม่ได้ยินว่ะมึงหูแว่วป่ะ
เมื่อกี้ ได้ไม่รู้เหมือนกันได้ยินแบบเมื่อกี้ นะผมเนี่ยรู้สึกวังเวงมากเลยนะครับแล้วก็ ผมกับพี่จินดานะครับก็ได้ก่อไฟไว้กองหนึ่งแล้วนะนี่ ไล่สัตว์ป่าไล่ยุงได้เลยนะครับผม
แต่เนี่ยลมมาตลอดเวลา
ใช่ใช่ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยผมแล้วก็พี่จินดาเนี่ยจะเจอ พาธุดงค์เปล่านะครับผมนะไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับในป่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มจะ2 ทุ่มแล้วนะครับผมเราเนี่ยนอนพักจนเผลอหลับไปเลยนะครับผม โอ้โหบรรยากาศโคตรได้เลยพี่เอ้ย
ถ้ามาคนเดียวนี่วังเวงมากเลยนะ
โอ้ขนาดมา2 คน
อืม
ยังวังเวงเลยเหมือนเราอยู่กัน3 คนอะ
อืม
แต่จริงๆเรามากัน2 คนนะครับผมเหมือนจะมีคนแอบมองเราด้วยพี่จินดา
ใช่มันรู้สึกงั้นใช่ไหม รู้สึกเหมือนกันแต่ไม่กล้าบอกมันไม่กล้า
เหมือนมีคนจ้องมองเราอยู่นะทุกคน ไฟนี่เราจะทำให้ดับไม่ได้นะพี่จินดา
ใช่มันต้องติดตลอดนะ
ใช่ใช่
เพื่อความปลอดภัยเราด้วย
ก็โอเคครับพี่ๆ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยว ผมแล้วก็พี่จินดาเนี่ยก็จะขอตัวเข้านอนก่อนนะครับผมรู้สึกง่วงมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะลุกขึ้นมาถ่ายพี่ๆดูนะครับผม พี่นะ พี่นะ
หืม
ตื่นตื่น
มันที่ยังไงต่อ
ได้ยินเสียงอะ นะ
เฮ้ย เออ
มันหาไฟฉายก่อน
มันได้ยินเสียงคนกระทืบเท้าใช่ไหม
เออ
โอเค
เอ้ย กี่ทุ่มแล้ววะเนี่ย
เดินรอบ
อุ๊ยเจอละ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ๆมอง5 ทุ่มน่าจะได้แล้วมั้ง
โห5 ทุ่มแล้วนะทุกคน
นี่ก็ดึกมากนะ
ใช่
จริงๆแล้ว
อ๋อ มีได้ยินเสียงอะไรมา เหมือนเสียงคนเดินอ่ะ
ดูรอบๆนะ
โอ้ย กำลังหลับได้ที่เลยนะทุกคน โอ้ไฟของเราดับแล้วเด้อ
ไปแล้วดับเฉยเลย
ไปไปนั่น เราทำให้ไฟเราดับไม่ได้พี่นะ
เดี๋ยวเราไปก่อไฟกัน
ระวัง เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเลยนะครับ โอ้ไฟเราดับแล้วเด้อ โอ้5 ทุ่มแล้วโอ้โห
โอ้
เผลอหลับแป๊บเดียวนะ
อืม เสียงอะไรเดินไม่รู้รอบๆ ยังหลับสบายเลย
น่าทำให้ไฟติด อุ้ย เฮ้ย
ฮะ
พี่นะ
ไหนดิ เจออะไรผิดปกติป่ะ
ใครวะนั่นน่ะ
หืม
เฮ้ยระวังตัวด้วย นู่นไง เจอป่ะ
เออ
นั่นไงนั่นไงพี่
ไม่เจออืม
ไปนู่นแล้วอะ
เอาไงดิ ไป
จะตามเหรอ
ตามไปนิดนึง ไป เฮ้ย
ไปไหนแล้ววะ
นิ่งๆดิ
ไม่งั้นวะ ใครวะ เหมือนผู้หญิงเลยอะ
นั่นเหมือนผู้หญิงเลย เดินหายไปไหนแล้ววะ ตามไหม
ตามดูสิไประวังตัวนะ เดี๋ยวถือมีดไปด้วยดีกว่า ไปไหนแล้ววะ มันมีเสียงมันมีเสียง นะมา พี่นาถือมีดเลย ถือได้ปะ
ถือได้ถือได้
เราถือมีดนะป้องกันตัว
เราจะเป็นเสือสมิงที่มันแปลงกายมาด้วย
เมื่อกี้เจอมาตรงเนี้ย
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้
ทุกคนเจอแล้ว พินดา มานั่งกินอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ย เออ มันจับกินอะไรสักอย่างนะ เฮ้ยระวังตัวนะ อันตรายนะตอนกลางคืนเนี่ย
เราว่าเราอย่าเข้าใกล้ดีกว่า
กินอะไรไม่รู้
ไม่ใช่คนแน่เลยนะมันนั่งกินอะไรไม่รู้อะ พี่เจอไหมนั่นอะ
เดี๋ยว ปล่อยเถอะ อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ไปดีกว่าพี่นะ เดี๋ยวไปช่องที่ รีบก่อไฟก่อนพี่นะ พี่เมื่อกี้ใครไม่รู้อ่ะ โหทำน่ากลัวมากเลยนะ
ผู้หญิงผมยาวแล้วเลยนะ
พี่ผมยาวเหมือนเมื่อกี้มันนั่งกินอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่เหมือนนั่งกินเลย
เฮ้ย เสียงเดิน มันมีเสียงเดินด้วยพี่ รีบก่อไฟรีบก่อไฟ จะทำให้ไฟดับเด็ดขาดเลย
อันตรายนะถ้าไฟดับเนี่ย
ไปพี่จีน่าพอไปรีบเข้านอนก่อน ดับไฟดับไฟดับไฟ ดับไฟแล้วก่อน ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน พี่ๆมีกี่ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ เอะใจตั้งนานแล้วเหมือนมีคนจ้องมองเราอยู่
ใช่
ไฟเรานี่ ลิ้นพันกันเลยนะครับผม ไฟเราเนี่ยเราจะทำให้มันดับไม่ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรานั่งดูกัน โอ้ไปขอตั้งสติก่อนนะครับพี่
ต้องนั่งดูสักระยะหนึ่งก่อน
เรานั่งดูสถานการณ์ก่อน
ถ้าเราไม่ลงอะ
โอเคเดี๋ยวนั่งดูกันก่อนพี่จินดา พี่ครับตอนนี้นะครับ ผมแล้วก็พี่จินดาเนี่ยได้นั่ง เฝ้าได้ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะพี่จินดาตอนนี้ก็
อืม
จะตี 1แล้วนะครับผม ตอนนี้คือง่วงนอนมากเลยครับผม โหเรานี่ไม่กล้าข่มตานอนเลยนะครับ เจอสถานการณ์แบบนี้คือไม่กล้านอนจริงๆนะพี่ ในป่าด้วย เมื่อกี้เนี่ย ผมว่าไม่ใช่คนแน่นอนพี่จินดา
ไม่ใช่คนละ
อาจจะเป็นพวกผีปีศาจอะไรเงี้ย
อืม หรือว่าที่เขาว่าเสือสมิงแปลงกายอย่างเงี้ย
เราต้องระวังนะในป่า
เห็น ผู้หญิงแกเหมือนสวยยังสวยนะยังสาวเลยนะ
ยังสวยยังสาวยังไม่ค่อยแก่นะดู
แต่เออ ใช่
ลักษณะแล้วอะ แต่ผมเนี่ยออกหยิกๆลุงๆลางๆยังไงไม่รู้
อืมใช่ มันก็ จะตี 1แล้วดินะ
ใช่จะตี 1แล้วนะครับ
ง่วงนอนมาก
รู้สึกง่วงนอนมากเลย
แค่เดินป่าก็เพลียนะ
โอเคครับเอาไงดีพี่นะเดี๋ยวเรา นอนเลยไหม
นอน
เราก็นั่งดูได้ สักพักใหญ่ๆเกือบชั่วโมงละ
อืมเกือบชั่วโมงละ
คือง่วงนะครับ ไม่มีวี่แววอะไรแล้ว คือทุกอย่างเงียบนะครับผม ไฟตรงนี้เรา ทำดับไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ ก็โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมแล้วก็พี่อินดาก็จะขอตัวเข้านอนก่อนนะครับผม เพราะว่าง่วงนอนมากๆแล้วนะครับ
ง่วงนอน
โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว เราจะเข้านอนแล้วนะครับผม นะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ ไปพี่จินดาเข้านอนกันดีกว่า